อันนี้เขาเรียกว่าหมาดคอนะครับหมาดคอโอ้แม่สาวน้อยโอ้วันนี้เราเดินมาเจอจิ๊กโก๋ครับผมอันนี้ไม่จิ๊กโก๋ตัวผู้ตัวเมียอันนี้มันเป็นลูกขี้โกนี่วะเอ้ยเราจะหยอกขี้โกดีกว่าครับบ้านคุณเรียกขี้โกหรือเรียกขี้โกครับผมนี่บ้านผมเรียกขี้โกครับผมเดี๋ยวขอหยอกหยอกโอ้แม่สาวน้อยเดี๋ยวผมหาหาอะไรเคลียร์กันครับผมโอ้มันคือกิ๊กโกครับกิ๊กโกกิ๊กโกตัวผู้ตัวเมียไม่รู้แต่มันคือกิ๊กโกตัวนี้น้อยครับนั่นเดี๋ยวผมจะขี่ให้ดูครับผม จิ๊กโกจิ๊กโกโอ้ยโอ้ยโอ้ยสะดุ้งยงเลยครับนั่นน่ะมันคือจิ๊กโกนั่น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 เห็นไหมเห็นไหมมันคือลูกจิ๊กโกบนนานนั่นนั่นนั่นโอ้ยสาวน้อยโอ้นี่ครับผมมันคือจิ๊กโกครับผมจิ๊กโกตัวเล็กๆตัวน้อยๆนี่ครับผมจิ๊กโกตัวผู้ตัวเมียไม่รู้นี่ครับผมนี่นะเขาว่าเป็นยาอ้ายายาทาให้มันใหญ่ว้ายนี่ครับว่าน้ำมันจิ๊กโกครับผมนี่จิ๊กโกเฮ้ยว่าไงจิ๊กโกจิ๊กโกว่าไงจิ๊กโกอ่านี่ครับผมพอดีผมเดินผ่านมาเจอพอดีครับมันตกอยู่ในหม้อผมจะทำต้มยำนี่หรือเปล่าน้องสาวน้อยโอ้มันคือจิ๊กโกตัวผู้ตัวเมียนี่ครับโอ้ยจิ๊กโกจิ๊กโกจิ๊กโกจะเอจะเอจะเอจะเยจะเอจะเอจะเอโอ้ไม่สาวน้อยอ่ะใช่หรือจิ๊กโกหรือเปล่าซาร่าโอ้ไม่แน่ใจจอดว้าวว้าวนานครับผมมันคือจิ๊กโกน้อยครับผมนี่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 ว้าเดี๋ยวครับเขาหวานเนาะน้ำมันจิ๊กโกก็วางนี่เนาะเอ้ยเพื่ออยากได้ เพิ่มสมรรถภาพทางเพศชายแล้วก็เพิ่มไปไอ้ยังไงมันให้มันใหญ่อยู่ครับว้ายน้ำตาจะไหลครับผมนี่ละอ้าเอาเพียยาเดี๋ยวครับนี่นี่เป็นน้ำมันจิ๊กโกครับผมนี่จิ๊กโกจิ๊กโกจิ๊กโกเฮ้ยว่าไงจิ๊กโกจิ๊กโกจิ๊กโกนั่นครับผมเว้ยและต่อไปนี้ผมจะปล่อยนะครับผมเล่นกับมันเพลินแล้วพอแล้วพอแล้วนี่ครับผมการปล่อยจิ๊กโกครับผมนี่แหละไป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 โอ้ โอ้ หากินหัวมันเลยครับนี่ครับนี่ครับมันคือลูกจิ๊กโกครับนี่ทำบุญทำทานครับผมปล่อยจิ๊กโกครับผมว่าไงจิ๊กโกเฮ้ยเฮ้ยว่าไงจิ๊กโกจิ๊กโก มันเย้าเหรอครับนี่โอ้นั่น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 นะครับสาวน้อยมันกำลังพูดเปิดอาลานะครับนานเปิดอาลานะครับนานนานนาน นานครับผมมันคือจิ๊กโกเฮ้ยมาเจอกับจิ๊กกระป๋อมครับนะจิ๊กโกกับจิ๊กกระป๋อมมาเจอกันพอดีครับเอานั่นละนั่นละนะครับจิ๊กกระป๋อมคอแดงกับจิ๊กโกเจอกันครับเอาผมขอซูมครับ แวบแวบ แวบไม่ตีงครับผมโอ้ยนั่นเฮ้ยผมจะให้ดูใกล้ๆครับมันสาวน้อยมันคือจิ๊กโกกับจิ๊กกระป๋อมคอแดงครับนั่นนั่นนั่น มันวิ่งมาเจอพอดีเห็นป่ะเห็นป่ะ นั่นครับนั่นนั่นเปิดอาลานะครับ นั่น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  เห็นไหมเห็นไหมนู่นนู่นโอ้ซูมมาเลยครับซูมมาเลยมันคือจิ๊กโกลูกจิ๊กโกกับจิ๊กกระป๋อมคอแดงมาเจอกันผมมันจะเกิดปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้น คือเหตุทางกันล่ะ เฮ้ยมิดซอรอครับผม เฮ้ยนั่นนั่นเป็นสาวน้อยเดี๋ยวมันจะพายางไปว่านั่นจิ๊กโกวิ่งไปแล้ว แม่แม่แม่เออนั่นมันเจอกันแล้วมันเจอกันแล้วผมจะแอบถ่ายดูครับจิ๊กโกกับจิ๊กกระป๋อมพอกันเพอพอกันครับผมนั่นนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหม นะครับจิ๊กกระป๋อมคอแดงกับลูกจิ๊กโกเจอแล้ว มันจะมีปฏิกิริยายังไงซาร่า โอ้โหอันนี้แบล็กกิวครับผมแบล็กกิวผมจะมาส่องดูครับผมนี่ทุ่งหญ้าสมนาครับจะพูดจิ๊กโกและคอแดงครับผมนี่เอาไหมเอาไหม เอา คือไม่เห็นยังกันละบาดนี่ โอ้หมานี่ไหม ดูปฏิกิริยามันอย่างเชิงกันทั้งสองฝ่ายอย่างเชิงกันครับผมมันจะเป็นลูกจิ๊กโกฝั่งนี้ครับนั่นนะอันนี้ลูกจิ๊กโก อันนั้นเป็นจิ๊กกระป๋อมคอแดงครับนาน เอาไหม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 กินกินมากินกันรีของนั่นครับมันจะกินของกันแล้วครับตอนนี้เอาไหมล่ะ ผมสอดสายตาไปใกล้ผมจะขยับไปขยับไปผมจะแฝงตัวไปในเงามืดครับผมผมจะมองไปมองไปผมตั้งกล้องไปที่ขี้กระป๋อมคอแดง มันบ่ตีงครับผม และจิ๊กโก๋น้อย จิ๊กโก๋น้อยก็ทำตาเหลี่ยมแม่แม่มันไม่ทำอะไรกันนะผม ขี้กระป๋อมคอแดงเปิดอาลาไปแล้วครับนั่นเห็นไหมไหม ว้าจะมีอย่างน่าสูนเนาะ โอ้เกิดมาไม่เคยพบเคยเจอครับผมขี้กระป๋อมคอแดงกับลูกจิ๊กโก๋มาเจอครับผมนั่น เอาเอาทำไมล่ะ อ๋อมันไม่รู้มันทำอะไรมันโอ้ไม่นะซาร่าไม่ไม่ไม่เดี๋ยวผมจะตามไปดูฝั่งนี้ มันคือจิ๊กกระป๋อมคอแดงครับนี่นี่นี่ นั่นกูว่าตัวละ นานครับจิ๊กกระป๋อมคอแดงครับนั่นเห็นไหมนั่นเปิดอะไรนั่นนั่น โอ้ยสำเนียงติดเลยผมยิ่งอีดีครับยิ่งไปปิ้งแล้วนี่ครับมันคือจิ๊กกระป๋อมคอแดง เป็นไงครับเจ้าเสียงผมผิว โอ้วันนี้เสียงไม่ค่อยดีครับใช้ลมไปเยอะครับผม <laughs> นี่เรามาดูลูกจิ๊กโก๋ผม ลูกจิ๊กโก๋ทำตาเหลี่ยมแม่แม่ผมผมจะย้อนลูกจิ๊กโก๋ ถ้าเอ๋ถ้าเอ๋ นี่ครับนั่นน่ะ โอ้ย ไปแล้วครับผมจะตามลูกจิ๊กโก๋ไป เสียใจบาดนี่ โอ้ยสารคดีโรคสัตว์เลี้ยงแสนสวยโอ้สารคดีสารคดีก็จบแล้วนะครับจิ๊กโก๋ก็เปิดอาลานแล้วจิ๊กกระปอมคอแดงก็ไปเสียไม่รู้ครับเปิดอาลานเหมือนกันโอ้ยสวัสดีผีเรียงหัวครับผมเปิดอาลานแล้ว นั่นยังไม่เลียครับยังไม่เลียหัวยังไม่เลียหัวมันจะเลียหีโอ้ยเลียหำโอ้ไม่ใช่อีกแล้วนี่ครับผมมันคือจิ๊กกระปอมคอแดงผมจะซุบใกล้นะ โอ้ไม่ซาร่าอันนี้ผมอยู่ทุ่งหญ้าสุวรรณาครับนี่ผมจะพาไปเจอจิ๊กกระปอมคอแดงก็นั่นเปิดอาลาน เสียใจ โอ้โดนไม่นานลิกกับออยก็มาแล้วครับนี่ครับลิกกับออยว้าว นี่ครับลิกกับออยครับนี่มันคือเจ้าลิกกับเจ้าออยครับนี่สัตว์เลี้ยงแสนรัก หาสวยนะครับอ่าเรามาดูมาดู ช่วงสัตว์โลกแสนรู้ ลิกกับออยก็มาครับผมโอ้ยนอนนอนนอนก็จะสีวายจังเด่นเนาะเล่นหนึ่งตำหนึ่งศูนย์เนาะโอเคผมสวัสดีผีเรียงหัวครับผม จังไรนะเจ้านี่นะ